แต่ผมเห็นร้านไทยบึงเนาะวางโชว์อยู่ผม นึกอยู่นะผมนึกอยู่นะ แต่ก็ แต่ก็อยากเปลี่ยนนะเพราะว่าร้อยเก้าห้ามีประวัติอยู่พอระเบาแล้วอ้วกเหมือนกันตัวที่วางเครื่องที่พัง
มันมาเป็นปีที่แล้วเลยแต่ก่อนไม่เป็นนะ
งั้นลองลองทดลองดูสักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
แล้วแล้วถ้ายังอ้วกอยู่ก็ งานโหดๆถ้ามันอ้วกอยู่เบาแล้วอ้วกก็ แต่แต่แต่ต่อไปจะปิดหม้อน้ำนะ ต่อไปจะปิด นี่แค่ทดสอบก่อนทดสอบ แต่ต่อไปปิดแน่ จะเปิดอีกทีตอนปล่อยข้าวเสร็จ พอปล่อยข้าวเนี่ยเครื่องมันเย็นลงตัวพอปล่อยปล่อยข้าวหมดอุ้มเนี่ยเปิดจังหวะนั้นนะ เปิดได้พอปล่อยข้าวหมดอุ้มมันมันฟรีเครื่องตั้งนานเนาะกว่าปล่อยเสร็จ แต่จะลงเข็มขัดจุดละสองตัวเลย เข้ากันไหนเริ่ม จุดละสองตัวจุดละสองจุดละสอง แต่ทีมงานเด็กรถเขาวันไหนปิดฟอร์มน้ำก็ มองมองหน่อย นี่เอาเบอร์สี่ผม ปักตาย
กัน มอง
พ่อพ่อพ่อ
มองไปก็ลืม
พอก่อน โอ้สงสัยต้องอีกนิดนึงอาทิตย์ อีกหน่อย
ขึ้น
หมุนอ่าอีกอีกอีกนิดนึง พ่อพ่อพ่อ
พอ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 
อันนี้พออ่อนมันไม่ติดเราก็จะเริ่มมาแก่หน่อย นี่อ่อนเนาะ อันนี้มาแก่หน่อย พอไหมทิศ เห็นป่ะ นี่สุดเนาะ ดูนะผมเลื่อนแล้วนะ ทิศเห็นป่ะ แต่เมื่อเช้าแค่นี้นะ ที่เกี่ยวเมื่อเช้าแค่นี้ประมาณนี้ นี่อ่อนสุดแล้วเมื่อเช้าเกี่ยวเท่านี้นะ ทิศเห็นป่ะ ดูตรงนี้เนาะดูตรงนี้เนาะดูจังหวะนี้ เมื่อเช้านี้เกี่ยวตำแหน่งนี้ แล้วเมื่อกี้เราอ่อนสุดมันไม่ติดแต่อันนี้คือตำแหน่งวันนี้ที่เกี่ยวข้าว อันนี้เราจะอ่อนสุดแล้วเรากลับมานิดนึง พอ นิดนึง อ่อนสุดแล้วก็มานิดนึง
อันนี้ตั้งอะไรเอ่ย
เอาละ
ตั้งอะไรคะช่าง
ตั้งไฟอ่อนไฟ
ตั้งไฟอ่อนไฟแก่
ตัดเลย หมุนเครื่องถอยหลังหน่อย อันนี้เมื่อกี้เริ่มจากอ่อนแล้วก็มานิดนึง แต่รอบเมื่อเช้านี้เนาะรอบเมื่อเช้านี้นะรอย เห็นไหมที่ผิดรอยเนาะ ปลายเล็บผมเนี่ยนี่คือรอบเมื่อเช้านี้ เราจะลดการ เพื่อจะดูเรื่อง ความร้อน แต่ถ้ารอบเมื่อเช้านี้จังหวะเมื่อเช้านี้ก็คือการเร่งการเบาน่าจะ ขึ้นเร็วลงเร็วดีแบบ เร่งขึ้นดี แต่เราจะควบคุม เรื่องน้ำ ก็ พอแล้วครับ
พ่อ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 
พอก่อนนะ นี้เราต่อต่อเนื่อง พอไหม นี่ไปแล้วนะ เอากุญแจออกนะเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้ว อ้าว
เอา เอาเที่ยว
อ้าวเอาเลย นี่ทิศก็พรุ่งนี้เช้าเกี่ยวเนาะ ก็ ถ้าทิศอยากจะแก่ก็ รู้กันเนาะว่าตบ อยากจะแก่ก็คือตบตบมาข้างหน้าเนาะ
ตบลงตบลง ตบลงแล้วตบขึ้น
ตบลงตบลงอ่า
ตบลง ตัวนี้เป็นมีผลกับการ นี่น้ำมันเหรอครับ
ประหยัดน้ำมันนั่นเหรอ
ปล่อยน้ำมันแรงค่อยหรือเปล่าไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ ผมว่ามันเป็นการจุดระเบิดช้าจุดระเบิดไว
จุดระเบิด อ๋อ
น่าจะ นี่ผมล็อกแล้วนะ นู่นนู่นเห็นรอยเก่าปะมันลงไปเยอะอยู่ ทิศลอง ขันเครื่องเดินหน้าหน่อยก็ได้ผมจะ
ทำเครื่องด้านหน้า
ผมจะล็อกน็อตอีกฝั่งหนึ่งเพื่อความชัวร์ เท้าที่มันอยู่มันอยู่อย่างนี้เลยนะ แต่ ที่สามารถปรับได้ว่าเดี๋ยวอ่อนไปหน่อยตบคลายเสร็จแล้วตบมา อ๋อ ยิ่งยิ่งตบมานี้มันก็ยิ่งตามมาทางนี้เนาะเพราะไอ้นี่มันอยู่นิ่งเนาะไอ้หน้าแปลนตัวนี้มันอยู่นิ่ง ยิ่งตบมานี้คือยิ่งแก่ เนี่ยตบตัวนี้เนาะเอากุญแจใส่กับอีกจานหน้าเนี้ย อ๋อที่เข้าใจเนาะ